สวัสดีครับผมอยู่กับเต๋าเศรษฐพงศ์และรายการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับผมรายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวเท่ๆไปกับแอปพลิเคชันดีๆจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอย่าลืมนะครับผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงา
เที่ยวชุมชนยนต์วิถีเที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้เช็คอินให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมีมากมายเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย
ชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า
ที่ได้รับการคัดเลือกโดยกระทรวงวัฒนธรรม
ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะครับผมที่วัดแห่งนี้ครับวัดมณีศรีมหาธาตุ วัดมณีศรีมหาธาตุสร้างขึ้นเมื่อราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยคหบดีผู้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมดวงใจของพุทธศาสนิกชน สิ่งที่น่าสนใจในวัดมณีศรีมหาธาตุมีทั้งอุโบสถศาลาการประเรียน รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เกจิอาจารย์ดังแห่งภาคใต้ที่ได้ฉายาว่าเทวดาแห่งเมืองคอน ชาวใต้ให้ความเคารพนับถือศรัทธาและเชื่อถือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาท่าน พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นโดยพ่อท่านคล้ายจะพูดจากับทุกคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์เยือกเย็นอยู่เสมอท่านมักจะให้พรกับทุกคนว่าขอให้เป็นสุขเป็นสุขสำหรับรูปหล่อพ่อท่านคล้ายแห่งวัดมณีศรีมหาธาตุแห่งนี้ใหญ่ที่สุดในฝั่งอันดามันมีความสูง สิบห้า เมตรหน้าตักกว้าง สิบ เมตร กราบไหว้สักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปที่ชุมชนบ้านสามช่องเหนือนะครับ บอกเลยว่าการเดินทางครั้งนี้นะฮะไม่ธรรมดา เพราะว่าเราจะเดินทางด้วยพาหนะที่เป็นเอกลักษณ์ทางภาคใต้ นั่นก็คือเรือหัวโทงนั่นเองครับ เรือหัวโทงเป็นเรือที่นิยมใช้กันในทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามัน โดยเป็นเรือขนาดเล็กที่ถูกออกแบบให้มีลักษณะพิเศษ ให้ด้านหัวเรือนะครับเชิดสูงขึ้นเพื่อให้สามารถฝ่าคลื่นฝ่าลมได้ดี และส่วนหัวของเรือตั้งโด่งสูงนี้ก็เป็นที่มาของชื่อเรือหัวโทงนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านสามช่องเหนือกันนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆเดี๋ยวเราจะตามเสียงเพลงไปดูกันนะครับ ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นี่ครับขึ้นสะพานนี้ไปเลยตามเลยครับ และบทเพลงเพราะๆที่ชาวชุมชนบ้านสามช่องเหนือร้องเพื่อต้อนรับพวกเราก็คือบทเพลงพื้นบ้านที่เรียกกันว่าเพลงดีเกียครับ เพลงดีเกียเป็นวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้านของชุมชนมุสลิม ซึ่งชุมชนบ้านสามช่องเหนือสืบสานการร้องต่อๆกันมา เนื้อหาประกอบด้วยบทคำสอนตามหลักศาสนาที่มีบทบาทกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับ การร้องเพลงดีเกียเพื่อต้อนรับก็เป็นเหมือนการอวยพรให้ผู้มาเยือนด้วยบทเพลงนั่นเองครับ
ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมขอแสดงความยินดี ที่ชุมชนบ้านสามช่องเหนือเป็นหนึ่งในสิบชุมชนต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือก สิ่งที่ท่านได้รับการคัดเลือกจึงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าในชุมชนของท่านเองเนี่ยได้มีการบริหารจัดการนำเอาศิลปะทางวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจ ต้องขอกล่าวแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านขอแสดงความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
และสำหรับจุดเช็คอินแรกที่เต๋าภูมิใจนำเสนอนะครับ นั่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังหรือ street art ครับ จิตรกรรมฝาผนัง street art เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราววิถีชีวิตบ้านสามช่องเหนือ สร้างความสวยงามตลอดเส้นทางภายในชุมชน เป็นจุดถ่ายภาพสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับ จิตรกรรมฝาผนัง street art นะครับของบ้านสามช่องเหนือ เป็นหนึ่งในศิลปะที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ที่จะช่วยกันเติมเสน่ห์ให้ชุมชนน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น นอกจากศิลปะภาพวาดแบบนี้แล้ว ศิลปะงานฝีมือและภูมิปัญญาที่น่าสนใจของที่นี่ก็มีไม่น้อยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มุมสาธิตการทำผ้ามัดย้อมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือว่าผ้ามัดย้อมที่นี่แตกต่างกันยังไงครับผม
แตกต่างตรงที่ว่าของเราทำจากสีธรรมชาตินะคะทำจากเปลือกไม้โป่งแดงไม้แสมในชุมชนนี้ค่ะแล้วก็ลูกตะบูนด้วยอะค่ะ
อ๋อ ลูกตะบูนนะฮะ
ค่ะ ลูกตะบูนนี้เราใช้เปลือกของมันนะคะทำเอามาต้มแล้วก็ย้อมผ้าได้จะเป็นออกสีชมพูอ่อนๆนะคะสีจะสวยงามมากค่ะ
อ่า อ๋อสีชมพูลูกตะบูนอ๋อ ผ้ามัดย้อมของชาวชุมชนบ้านสามช่องเหนือ แปลกแตกต่างจากผ้ามัดย้อมของที่อื่นตรงที่สีที่ใช้ทำผ้ามัดย้อมนั้นทำมาจากสีธรรมชาติจากป่าโกงกาง อย่างเช่น เปลือกโปร่งแดง เปลือกแสมดำ หรือว่าเปลือกลูกตะบูน ซึ่งเป็นทรัพยากรพื้นถิ่นที่สำคัญของที่นี่ครับถัดจากกลุ่มผ้ามัดย้อมนะครับ เราก็มาอยู่ที่จุดสาธิตเรือหัวโทงจำลองครับผมไปดูกันครับเอ้เรือจำลองของชุมชนบ้านสามช่องเหนือ เป็นการนำเอาของที่มีอยู่ตามธรรมชาติ นั่นก็คือกะลามะพร้าวมาประดิษฐ์ขึ้นเป็นของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้ครับจุดต่อไปนะครับผมนี่ก็คือจุดสาธิตสมุนไพรเหงือกปลาหมอ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเหงือกปลาหมอเนี่ยเป็นยังไงครับผมตามมาเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เต๋าอยากจะมาดูครับเหงือกปลาหมอเป็นยังไงครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นเหงือกปลาหมอ
ฮะ
ไม่ใช่ปลานะคะ
ไม่ใช่เหงือกของปลาเหรอฮะ
มีคนเข้าใจผิดว่าเป็นส่วนมากจะเป็นเหงือกของปลาหรือไตปลาใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อ
เป็นเป็นพืชที่เป็นมหัศจรรย์มากเลยที่เกี่ยวกับการรักษาโรคผิวหนังนะคะ
จากภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาต่อยอดเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าให้กับชาวชุมชนได้อย่างยั่งยืน น่าภูมิใจจริงๆเลยครับ เราได้เห็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติรอบตัวของชุมชนกันไปแล้ว โปรแกรมต่อไปที่เต๋าจะพาทุกคนไป adventure ด้วยกัน กับกิจกรรมพายแคนู ดูปูแสมลอดอุโมงค์ดูป่าโกงกาง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ อันนี้คืออุโมงค์ป่าโกงกาง
ครับผม
ใช่ไหมครับบางครับ
ครับครับผม
ยาวไหมครับประมาณ
นี่ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับความยาว
ห้าร้อย ป่าชายเลนของที่นี่ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตรงนี้เราจะได้เห็นรากต้นโกงกางแบบชัดๆแบบนี้เลยครับรวมถึงพันไม้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่ต้นแสมขาวต้นฝากดอกแดงต้นลำพูและพืชประจำถิ่นอีกมากมาย เห็นหอยตัวเล็กๆที่เกาะอยู่บนรากโกงกางและก็ปูแสม และนี่ครับเปลือกต้นตะบูนเปลือกต้นแสมที่ไว้ใช้ย้อมสีบนผ้ามัดย้อม นี่ก็คือการรักษาสมดุลเพื่อความยั่งยืนของแหล่งอาหารของชุมชนเห็นที่มาแห่งความอุดมสมบูรณ์กันแล้วเผลอแป๊บเดียวครับก็ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วผมอยู่กลางทะเลอันดามันแบบนี้ก็ต้องซีฟู้ดแล้วแหละ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ร้านอาหารพิงกันนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีเมนูอะไรบ้างนะฮะน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผมเมนูแรกครับนี่ฮะปูนิ่มทอดกระเทียมครับมีปลาทรายต้มส้มเมนูต่อไปนะครับผมแกงหอยกันยอดเป้งนะครับผมแล้วก็ เมนูสุดท้ายนะครับหอยหลักควายลวกจิ้มกับน้ำพริกมะพร้าวคั่วนะครับอ่าเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับอันนี้บรรยากาศดีมากนะฮะนะครับเดี๋ยวมาชิมกันเลย ปูนิ่มทอดกระเทียม กรอบมากนุ่มมากอร่อยมาก เมนูต่อไปครับ ปลาทรายต้มส้ม อร่อยเนื้อปลาสดมากเด้งมาก หอยหลักควายลวกจิ้ม อืม กรุบกรับกรุบกรับ อืมน้ำพริกหอมมาก แกงหอยกันยอดเป้งนะครับคือยอดนะตอนแรกคิดว่าเป็นหน่อไม้แต่ไม่ใช่นะครับมันคือยอดเป้ง เมนูเด็ดมาก ร้อยแรงจัดมือเที่ยงไปแล้วตอนนี้อิ่มมากเลยครับถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่พังงานั่นก็คืออ่าวพังงานั่นเองเอ้
ครับ
วันนี้บางดำจะพาผมเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผมงั้นไปที่แรกกันเลยดีไหมฮะ
ทีแรกก็ไป มหัศจรรย์แห่งรัก
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
ไปดิครับ
ครับไปเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มหัศจรรย์แห่งรัก
ครับ
นะครับผมนั่นก็คือต้นปีปีสองต้นนี้ใช่ไหมครับบัง
ครับผมต้นปีปีครับ
ทำไมถึงเรียกว่ามหัศจรรย์แห่งรักครับ
อ๋อเพราะต้นไม้สองต้นนี้มันอยู่ครองคู่กันมายาวนานครับประมาณ
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบปีแล้วครับ
โอ้เกือบศตวรรษนึงแล้วนะ
ครับผมเพราะมันโดนคลื่นโดนพายุโดนลมมันก็อยู่กันได้มันมีตัวผู้กับกับกับตัวเมียนะครับ
ครับ อ๋อเป็นคู่กันตัวผู้ตัวเมียเกี่ยวกันเลย
เป็นเป็นคู่กัน ครับผม ครับผม
ถ้าเราดูใกล้ๆใช่ไหมครับก็จะเกี่ยวกันเลย
ครับ ครับผม
โดนคลื่นโดนน้ำทะเล
ครับ
ก็ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
แล้วจุดต่อไปเราไปที่ไหนครับ
จุดต่อไปเราไปถ้ำเพชรปะการังครับ
ถ้ำเพชรปะการัง
ครับผม
โอเคครับผมไปกันเลยครับพี่
ไปเลยครับ
นั่งเรือต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้จะมีถ้ำที่เรียกว่าถ้ำเพชรปะการังถ้ำเพชรปะการังเนี่ยเป็นถ้ำเขาหินปูนที่มีช่องเรือนะครับผมลอดผ่านที่สวยงามสามารถเดินขึ้นไปชมวิวบริเวณปากถ้ำได้ที่สามารถเห็นทัศนียภาพทั่วอ่าวพังงาเลยครับ เมื่อกี้เราดูสวยมากเลยครับบางครับ
ครับผม
ที่ต่อไปไปที่ไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยวจะไปเขาตะปูเขาเป็นกันเลยครับ
ครับ เขาตะปูแล้วก็เขาพิงกัน
ครับผม
อยู่ใกล้กันเลยใช่ไหมครับ
อยู่ใกล้ครับ
โอเคครับผมไปครับ
ครับ
ไปครับ
ไปเลยครับ
ลูกพี่ไปแล้วครับ
ไปเลยครับ
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ของที่นี่ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเขาตาปูครับเขาตาปูนี่มีลักษณะเป็นเกาะเดี่ยวส่วนบนเนี่ยโปนออกและคอดกิ่วลงมาที่บริเวณฐานเหมือนกับตาของปูความแปลกตานี้นะครับผมจึงถูกเลือกเป็นหนึ่งในฉากสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ตอนเพชฌฆาตปืนทองหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า The Man with the Golden Gun ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และอีกฝั่งที่เรายืนมองเขาตะปูอยู่นี้ก็คือชายหาดในฝั่งเขาพิงกันเขาพิงกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีเขาพิงกันอันมีภูเขาสองลูกที่แนบยึดติดกันเป็นแนวเส้นตรงจากยอดเขาสู่ตีนเขาเหมือนกับเขาพิงกันอยู่ครับ โอ้โห มันพิงกันจริงๆครับท่านผู้ชมครับมันคือภูเขาสองลูกนะฮะที่แบบว่าจากตีนเขาเลยครับจนไปถึงยอดเนี่ย มันแบบมีลักษณะที่พิงกันอย่างนี้นะฮะ เขาเลยเรียกกันว่าเขาพิงกัน และอีกหนึ่งเกาะที่เป็นสวงสวรรค์ของคนรักทะเลนั่นก็คือเกาะปันหยี เกาะปันหยีเป็นเกาะที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครโดยตั้งอยู่กลางทะเลอ่าวพังงาเป็นชุมชนชาวประมงได้รับรอยยิ้มอยู่ตลอด โดยเฉพาะเสน่ห์ของสนามฟุตบอลลอยน้ำเป็นสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดติดหนึ่งในสามของโลกวันนี้เต๋าก็เลยขอโอกาสนะครับมาแจมกับเด็กๆสักหน่อยของที่นี่มาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากัน ในช่วงเวลาที่ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าซึ่งเป็นเวลาของมื้อเย็นของพวกเรา เราจะได้ชมธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางสองฟากฝั่งคลอง ได้ชมแสงสุดท้ายอันสวยงามณอ่าวพังงา และที่สำคัญก็คือได้ฟินกับดินเนอร์บนเรือหัวโทงแบบนี้เลยครับ เตะบอลเสร็จแล้วนะฮะก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมทางชุมชนนะครับก็จัดดินเนอร์แบบสุดหรูเลยนะครับนั่นก็คือดินเนอร์บนเรือหัวโทงนั่นเองครับผมนี่นี่ที่ผมนั่งอยู่นะครับผมก็คือเรือหัวโทงที่นั่งมาตลอดทั้งวันนี้นะครับแล้วดูจานที่เขาให้มาครับมาแนะนำเมนูก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะขวามือนี่เลยครับปูม้าผัดผงกะหรี่ครับนี่เมนูถัดไปครับผมเป็น ปลาเก๋านะครับผมราดพริก เมนูนี้นะครับปลาหมึกผัดน้ำดำ และเมนูสุดท้ายนะฮะนี่ก็คือกุ้งผัดซอสมะขามครับผมอ่าลืมของหวานครับ นี่ฮะ ขนมเสือครุก โอเคครับเดี๋ยวเรามา เมนูอะไรก่อนดีเยอะเหลือเกินอ่ะปลาหมึกก่อนดีกว่าครับปลาหมึกก่อนดีกว่า อืมหอมมาก อร่อยมาก อันนี้คือปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ เมนูถัดไปครับนี่ปลาเก๋าอ่ะเก๋ามาก กุ้งผัดซอสมะขามครับ อร่อยมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โฮมสเตย์สายระยะบ้านสามช่องเหนือนะคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
วันนี้นะฮะต่อก็ต้องขอตัวนะครับพักผ่อนก่อนนะครับเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะตื่นมาชื่นชมบรรยากาศยามเช้าแล้วก็มีกิจกรรมอีกเพียบเลยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้เรามากันที่ดอนเปลือกหอยเพื่อจิบน้ำชากาแฟยามเช้าที่นี่พร้อมๆกับการชมพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยกัน นี่ครับที่ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าตรงพื้นนี่คือแบบมีแต่เปลือกหอยทั้งนั้นเลยนะครับเขาเรียกว่าดอนเปลือกหอยนะครับผมขึ้นชื่อมากๆนะครับที่อ่าวพังงาแห่งนี้ ภาพของวิวทิวทัศน์ที่ได้เห็นบ่งบอกได้ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แนวป่าโกงกางสีเขียวที่ล้อมรอบกับแสงพระอาทิตย์ที่ค่อยๆสาดแสงผ่านหมอกสีขาว เป็นวิวหลักล้านจริงๆนะครับ สุดยอดไปเลย อากาศดีมากนะครับผมตอนเช้าวิวสวยมากแล้วก็ มารับวิตามินดีในตอนเช้านะฮะควรจะมาอย่างยิ่งเลยห้ามพลาดเลยนะครับกับกิจกรรมนี้นะฮะแบบ ชิลมากจิบแว่แรวัน วันนี้นะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปด้วยกันที่จังหวัดพังงานะครับต้องเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
เพราะวันนี้เป็นวันเปิดพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มก่อตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์พิบัติภัยแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นซึ่งเกิดขึ้นอย่างรุนแรงรวมทั้งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และยังถือเป็นศูนย์รวมกิจกรรมในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมชุมชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงอย่างยั่งยืน
ช่วงเวลาแห่งความสุขในการชื่นชมวิถีชุมชนและธรรมชาติหมดลงอีกแล้วครับก่อนจากการเต๋าอยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวที่นี่จริงๆนะครับแต่ว่ามันคุ้มมากเลยนะครับผมถ้าจะเลือกบรรจุชุมชนบ้านสามช่องเหนือไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในลำดับต้นๆที่จะออกทริปล่องใต้ในครั้งต่อไปมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ชุมชนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย